ท่านเกียรติศักดิ์ ส่องแสง
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายเกียรติศักดิ์ ส่องแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่5อำเภอท่านประธานที่เคารพครับ56ที่กระผมได้ขอสงวนคำแปรยติไว้ ในหมวดของงบกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณี ฉุกเฉิน หรือจำเป็น ตรงนี้กระผมขอแปรยติ ปรับลดไว้ ที่ 5% ท่านประธานที่เคารพครับ ดูเสมือนว่า กระผมนั้นไม่ได้ห่วงใย ไม่ได้ทุกข์ร้อน ไม่ได้อาทร หรือกระผมได้ทับถมซ้ำเติมพี่น้องผู้ประสบเหตุ อันเกิดจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน หรือเหตุฉุกเฉินเหล่านั้น ไม่สึนามิ ที่เคยเกิดขึ้น เหตุที่เกิดจากอัคคีภัย หรือไฟไหม้ ซึ่งมีทุกปี เหตุเกิดจาก วาตภัยหรือลมพายุ ก็มีเกือบทุกปี และเหตุที่เกิดจากอุทกภัย หรือภัยจากน้ำท่วม เหมือนกับปลายปีที่ผ่านมา ซึ่ง เหตุฉุกเฉิน นะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งนั้น ก่อให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิต ทำให้ผู้คนบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ทรัพย์สินเสียหาย บ้านเรือนเครื่องใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์ของมีค่าของพ่อแม่พี่น้องที่อดออมมาตลอดชีวิตนั้นสูญสลายไปหมดสิ้น ขาดโอกาสในการทำมาหากินพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนแสนสาหัส แทบที่จะเอาชีวิตรอดไม่รอดไปตลอดชีวิตได้ แต่ที่กระผมได้ขอแปรยติ เพื่อปรับลดงบประมาณในส่วนนี้นั้นลงไปอีก 5% ก็เนื่องจากว่า ผมได้ห่วงใยพ่อแม่พี่น้อง เพราะ ในเมื่อผมได้อยู่ใกล้กับพ่อแม่พี่น้อง เห็นพี่น้องที่อยู่รอบกายทุกข์ร้อนทรมาน แต่ว่าผมช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเหล่านั้นได้ไม่มากนัก และได้ยิ่งเห็นการใช้งบประมาณในส่วนนี้ ของผู้ที่มีหน้าที่ในการใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย ไม่เกิดประสิทธิภาพ ยิ่งทำให้ผมนั้น มีความรู้สึกเป็นห่วง จึงอยากจะขอปรับลดส่วนนี้ลง เพื่อประสิทธิภาพ ในเม็ดเงินที่น้อยลง เพราะว่ามีงบจำนวนมากไว้ให้ท่านได้ใช้แล้ว ท่านรู้สึกจะหลงระเริงกับการใช้งบประมาณ โดยที่ไม่ใส่ใจทำให้เกิดความเสียหายกับเจ้าของงบประมาณหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้เสียภาษี ท่านประธานที่เคารพครับผมขอกราบอนุญาตท่านประธาน ท่านกรรมาธิการและท่านสมาชิก ได้ ทบทวน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อปลายปีที่ผ่านมา สัก2 นาที ขอคลิปด้วยครับ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งที่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งแต่ยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราช น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อกินตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ร่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่ว พี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตา
น้ำประเมินเท่ากันแต่ทำไมค่าเสียหายถึงไม่เท่ากันอยากจะรู้ ช่วยอธิบายให้ฟังด้วย แต่บ้านพวกฉันอยู่9ชีวิตได้ 3,700 มันคืออะไรประเมินคืออะไรหนูอยากรู้ บ้านที่ไม่มีคนอยู่ได้ 20,000 บ้านฉันอยู่9ชีวิตฉันได้ 3,700 เอาอะไรมาประเมิน
จ่ายบ้านละ200บ้านละ1,800 800
ขอมาชี้แจงให้พวกเราได้เข้าใจอยากทราบ
นะครับ ทรัพย์สินของท่านเสียหายเท่าไหร่เขาบอกว่าให้ท่านเขียนคำร้องไป
เอาฟังดีๆ เอาที่ยื่นคำร้องมาเนี่ย
คุยกับผู้ว่าอย่างเดียว นายกก็ไม่รับผิดชอบไม่ได้
ท่านเต็มที่เลยถ้าวันพฤหัสไม่ได้คำตอบวันนั้นผมไม่อยู่นะนี่ ผู้มีพี่น้อง
ครับท่านประธานที่เคารพครับ เหตุนี้นะครับไม่ได้ นำมาเพื่อการตอกย้ำแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่ง ของความทุกข์ทรมาน ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมใน ปลายปีที่ผ่านมา แท้ที่จริงแล้วนะครับพี่น้องที่ถูกน้ำท่วม ตามลุ่มน้ำเจ้าพระยากว่า 20 จังหวัด ก็มีความเดือดร้อนไม่แพ้กัน จากเหตุความเดือดร้อน ที่ผ่านมานั้น วันนี้ปัญหาก็ยังไม่จบ ทั้งที่มีงบประมาณ ในการเยียวยา งบฉุกเฉินที่ท่านได้กู้มา ได้ทราบว่า 120,000 ล้านบาท ทำไมการเยียวยา การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน จึงยังคงมีปัญหาอยู่ พี่น้องบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม รอคอย การตอบการใช้ งบประมาณส่วนนี้เพื่อเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชน เรื่องนี้เนี่ยผมได้นำมาหารือ ได้นำมาอภิปรายในวาระที่หนึ่ง ได้ตั้งกระทู้ถามสดในสภาแห่งนี้ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 55 ที่ผ่านมา แล้ววันที่ 5 มิถุนายนนั้น ดีใจครับพี่น้องชาวปทุมธานีหลังจากที่ผมตั้งกระทู้สดท่านได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องประชาชน 2 จุดด้วยกันที่อำเภอสามโคกและอำเภอ ลำลูกกา ท่านก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะพิจารณาให้ใหม่ ให้แล้วเสร็จภายใน1 เดือน จากวันนั้นถึงวันนี้2 เดือนครึ่ง ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะพิจารณา ยังมีพี่น้องอีกจำนวนกว่า 200,000 ครัวเรือน ที่ยังไม่ได้รับการพิจารณาและยังรอคอยอยู่ ท่านประธานที่เคารพครับประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ว่า ท่านได้ใช้งบประมาณในการเยียวยา สำหรับผู้ที่ถูกน้ำท่วมนั้นไปที่จังหวัดปทุมธานีแล้วกว่า 8,500 ล้านบาท มีผู้ประสบภัย ในจังหวัดปทุมธานีทั้งสิ้น 300,000 ครอบครัว หลังจากที่ใช้เงินไป 8,500 ล้านบาท ยังมีผู้ที่มีปัญหา ยังไม่พอใจยังไม่ได้รับ การเยียวยาส่วนนี้อีก 200,000 ครอบครัว 8,000 ล้านบาทนั้น เยียวยา 300,000 ครอบครัวยังไม่จบ แสดงว่าเงินมันมีการรั่วไหลหรือเปล่า กราบเรียนถามท่านประธาน ไปถึงนายกรัฐมนตรีผู้อนุมัติเงินงบประมาณในส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งครับเงินที่เยียวยา ผ่านไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็คืองบเปราะบาง และงบสงเคราะห์ผู้ยากไร้ เป็นที่น่าเศร้าเป็นที่น่าสลดใจว่า งบประมาณที่ผ่านลงไปที่จังหวัดปทุมธานีผมขอยกเป็นตัวอย่าง เงินเปราะบางนั้น ท่านเอาไปใช้ เป็นงบหาเสียง หน่วยงานที่รับผิดชอบ ในการใช้เงิน เยียวยาตรงนี้ ที่ได้ทราบ ก็คือหน่วยงานสสว.1 ทางในที่เทศบาล เมืองลาดสวาย มีผู้ได้รับการเยียวยาแทนที่จะเป็นผู้แม่พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อน แต่เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงของท่าน เป็นผู้ที่มีอันจะกินขับรถยนต์ไปรับเงิน 1,000 บาท เป็นการเบียดบังพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนจริงๆมีทั้งสท.มีทั้งผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับงบ เงิน 1,000 บาทส่วนนี้ไปอย่างไม่น่าละอาย นอกจากนั้นแล้วยังมีผู้หวังดีได้ส่ง รายชื่ออำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ลักษณะเช่นเดียวกัน กับที่เมืองปทุมธานี งบเยียวยาในส่วนนี้แทนที่จะเป็นงบของผู้ยากไร้ เป็นงบของคนจน แต่ด้วยความละหลวม หรือการจงใจของท่านเพื่อให้ท่านได้รับผลประโยชน์ จากการใช้งบประมาณส่วนนี้หาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่า เป็นข้อคำถามที่จะถามท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจากการเยียวยาแล้วก็จะมีการฟื้นฟู และมีการพัฒนาณวันนี้เนี่ย น้ำท่วมอย่างหนัก เป็นพื้นที่ที่ท่านนั้นได้บังคับ ท่านได้เอาบิ๊กแบ็คท่านได้เอากระสอบทราย จงใจที่จะให้น้ำท่วมขังอยู่ตรงนั้น เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามาท่วมกรุงเทพมหานครหรือว่าเมืองหลวง ชาวบ้านก็คลางแคลงใจอยู่ว่า เป็นเพราะว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือใครกันแน่แท้ที่จริงแล้วนะครับผมกราบเรียนท่าน
เดี๋ยวนะคุณ เกียรติศักดิ์มีอะไรครับท่านวรชัย
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมวรชัยเหมาครับเพื่อไทยสมุทรปราการครับ ท่านประธานครับผมประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ61ครับ ท่านอภิปรายในเรื่องของน้ำท่วมครับไม่ได้อภิปรายเกี่ยวกับใช้งบประมาณเท่าไหร่เลยและไม่เกี่ยวกับวาระสองเลยครับท่านประธานครับถ้าท่านปล่อยให้อภิปรายอย่างนี้ครับ ทุกคนก็อภิปรายได้ทุกเรื่อง ต้องเป็นเรื่องของการว่าจะตัดงบอย่างไรนะครับไม่ใช่มาอภิปรายอย่างนี้มันคนละประเด็นคนละเรื่องเลยครับท่านประธานเพราะว่า พูดอภิปรายมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นเข้าเรื่อง วาระสองเลยครับท่านประธานครับขอให้ท่านพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ
ผมวินิจฉัยนะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของงบกลางอยู่ นะครับ เดี๋ยวท่านก็ต้องอธิบายว่าท่านจะต้องตัดงบกลางไปเท่าไหร่ มันเกี่ยวกับงบน้ำท่วมงบกลางที่ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมวินิจฉัยให้พูดต่อได้ แล้วเข้าประเด็นเรื่องจะต้องตัดเท่าไหร่ด้วยนะครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กราบขอบพระคุณมากครับท่านประธาน ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมอภิปรายนั้น อยู่ในงบประมาณวาระที่2หมวดของงบกลาง ประเด็นที่ว่าด้วย เงินใช้จ่าย ในกรณีฉุกเฉินและจำเป็น ซึ่ง เป็นงบประมาณที่นายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ในการใช้งบประมาณนี้โดยตรง ผมกำลังจะกราบเรียนเหลือยาผ่านไปแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็พัฒนาเขตพื้นที่ที่ท่าน นะครับ ผู้ที่มีความรับผิดชอบเรื่องน้ำได้นำน้ำไปขังอยู่ตรงนั้นเมื่อสักครู่ผมได้กล่าวถึงว่าพี่น้องประชาชนคลางแคลงใจถามว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือเปล่าทำให้จังหวัดปทุมธานีถูกน้ำท่วม จริงแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพทุกคนนั่นแหละครับไม่ต้องการให้กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของทุกคนนั้นต้องถูกน้ำท่วม วันที่30 ตุลาคม 2554 จึงมีบิ๊กแบ็ค ไปโดยรถไฟ ไปที่หลักหกไปที่ดอนเมืองนี่แหละเตือน ท่านได้ ยัดเยียดให้น้ำท่วมพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี เสร็จแล้ว เมื่อน้ำท่วมขังอยู่ตรงนั้น ท่านก็ควรที่จะมีการ พิจารณาการเยียวยาโดยกรณีพิเศษไม่ให้เกิดปัญหาทั้งที่ท่านมีงบประมาณจำนวนมากมาย ท่านเหมาให้น้ำท่วมตรงนั้นได้ ทุกบ้านทุกหลังทุกชุมชนท่วมเท่าๆกันเท่าๆกัน แต่ท่านบอกว่าท่านจะเหมาจ่ายให้เท่ากันไม่ได้ จริงอยู่ครับระเบียบว่าด้วยกระทรวงการคลังมันมีว่าท่านสามารถที่จะเหมาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งอำเภอทั้งจังหวัดปทุมธานีท่วมนิ่งอยู่ตรงนั้นกว่า2 เดือน ถ้าหากว่าปล่อยไปเหมือนจังหวัดอื่นๆไม่นานขนาดนั้นหรอกครับพ่อแม่พี่น้องไม่เดือดร้อนขนาดนั้น จึงขอกราบเรียน หลังจากที่น้ำท่วมอยู่นานหนักความเสียหายเกิดขึ้นเยอะ ท่านเยียวยาเสร็จแล้วพี่น้องประชาชนการฟื้นฟูล่ะครับโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดปทุมธานี วันนี้เนี่ยมีปัญหามากผมได้หารือได้ตั้งกระทู้สดไปแล้วว่า มันมีโคลนมีตม ทับถมลงไปในชุมชนของพ่อแม่พี่น้องท่อต่างๆนั้นเต็มไปด้วยทรายโคลนตมที่มากับน้ำมาตกตะกอนอยู่ที่นั่น ฝนตกลงมาทุกวันนี้น้ำท่วมขังพี่น้องเรียนไปที่เทศบาลเมืองต่างๆที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบ ทางเทศบาลบอกว่าไม่มีงบที่จะมารอกท่อให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วงบกลางไอ้ตรงนี้หายไปไหนครับ งบฟื้นฟูกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเนี่ยท่านเอาไปใช้ที่ไหน 120,000 ล้านแค่ลอกท่อทำไมทำให้ไม่ได้ครับ ถนนครับ ท่านได้นำเงินส่วนนี้นะครับงบกลางไปสร้างไปซ่อมถนนจังหวัดอื่นๆได้แล้วทำไมปทุมธานีเนี่ยหน้าเซียรังสิต ถนนพหลโยธินเนี่ย ถนนหมายเลข1ซึ่งเป็นของกรมทางหลวง และก็ถนนลำลูกกา ก็เสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกัน ถนนพหลโยธินที่หน้าเซียรังสิตนะครับตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยโดนน้ำท่วมแช่ขังอยู่ 2-3 เดือน มันทรุดทั้งระบบครับ เสร็จแล้วนะฝนตกลงมามันเป็นแอ่งกระทะน้ำท่วมขังพี่น้องสัญจรไปมาไม่สะดวก ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีลำลูกกาเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครึ่งค่อนประเทศนะครับที่ใช้ถนนเส้นนี้พี่น้องชาวอีสานเกือบทั้งหมดพี่น้องภาคเหนือเกือบทั้งหมดพี่น้องภาคกลาง ใช้ถนนเส้นนี้ครับหรือต้องบังคับให้เขาไปจ่าย85 บาทข้างบนนะฮะ ขอกราบเรียนท่านด้วยนะครับ แล้วท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านได้ใช้เงินส่วนนี้เนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะครับ งบกลางนี่แหละปี 2556 ไปสร้างถนนกรมทางหลวงและทางหลวงชนบท ที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้อิจฉาครับ กว่าหมื่นล้านบาทนะครับ แล้วจังหวัดปทุมธานีมีพี่น้องชาวเชียงใหม่อยู่ที่นี่มีพี่น้องชาวอีสานอยู่ที่นี่ทุกจังหวัดมีพี่น้องภาคกลางภาคเหนืออยู่จังหวัดปทุมธานีมากมาย ท่านนายกเป็นนายกของทั้งประเทศ ท่านได้ดูแลเอาใจใส่ จังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นจังหวัดภูมิศาสตร์ ที่จะพัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่ม เป็นศูนย์กลางเป็น center เมืองท่องเที่ยว สร้างมูลค่าตรงนี้แหละครับอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิอยู่ใกล้สนามบินดอนเมือง ตรงนี้แหละครับท่านประธานที่เคารพครับที่ผมเป็นห่วงเป็นใย ที่ผม มีความรู้สึกว่าท่านไม่ได้ใส่ใจ ท่านไม่ได้อยู่ห่วงใยพี่น้องชาวปทุมทั้งที่พี่น้องชาวแทนจังหวัดปทุมธานีนั้น ผู้แทนทั้ง6คนนั้นเป็นผู้แทนของฝ่ายรัฐบาลของท่าน แล้วท่าน ไม่ จะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ไว้วางใจท่านเป็นจำนวนมากบ้างเฉลยครับ จึงขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านกรรมาธิการและท่านนายกรัฐมนตรีผู้ใช้งบประมาณในส่วนนี้ ได้โปรดพิจารณา นะครับใช้งบฉุกเฉินตรงนี้ ฟื้นฟูและพัฒนาจังหวัดปทุมธานี ด้วยนะครับ
สี่ท่านครับ